สวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ได้ขนมจีนครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน บ่ได้ต้มปลาบ่ได้นึ่งปลาเด้อครับช่วงนี้ ไปใส่เบ็ดอยู่ครับมื้อนี้ จักสิหมานบ่หมานดอกยามแลงหากินยากครับ อันนี้ก็หมากไม้ครับนี่ยังข้างนี่ นี่ก็ แหนมปลากายนะครับมามาครับพี่น้องมามา หิวข้าวแล้วครับ เจ้าเก่าครับพี่น้องเจ้า วัดบ้านไร่ครับ เจ้านี่เส้นเขาจะบ่ยาว จวดจาดเลยพี่น้องเอ้ยความเผ็ดบ่ต้องห่วง น้ำปลาจักหน่อย ปากจืดบ่ไม่ใช่ไร เจ้านี่บ่ผิดหวังพี่น้องความเผ็ดความรสแบบน้ำยาป่า มื้อนี้บ่เอาลูกชิ้น มื้อนี้บ่เอาลูกชิ้นครับ เอาน้ำยาป่าอย่างเดียว เส้นเขาจะบ่ยาวนะครับพี่น้องร้านนี้ ครับเลย เรื่องความเผ็ดบ่ต้องห่วง ผักก็ให้มากครับไอ้แหนมปลาไก่ เริ่มเก็บยอดกฐินมาพี่น้องไปใส่เบ็ดยอดกฐินงามนี่ว่า มาซื้อกระดาษสูๆมากบ่ได้ซื้อจักเทื่อ ลืม ได้ยินข่าวว่าบ้านเฮาฝนตกพี่น้อง บ่หน่อยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เห็นจังซี่บ่หน่อยเด้อพี่น้อง แต่ดีอย่างหนึ่งขนมจีนย่อยไว เริ่มเผ็ดละ ผัดถือว่าพริกขั่ว มีน้ำสดพร้อม น้ำยา ซื้อกระดาษมาไว้ครับพี่น้อง ซื้อกระดาษมาไว้จักเทื่อ คักเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ พี่น้องอีสานคัก Channel ครับ ฝากติดตามนะครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปในครับ ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังหรือสิพาออกล่าทางใดครับ ถ้าลุ้นเบ็ดนำกันครับมื้ออื่นนะครับ คลิปหน้าถ้าลุ้นเบ็ดนำกันครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมอีสานคัก Channel นะครับ ขอให้พี่น้องสุขๆ มันๆ เด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ